สวัสดีครับ นนท์นะครับก็มารายงานตัวให้ทุกคนได้เห็นหน้ากันนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปเป็นเวลาน่าจะสัก 24 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่า ใช้เวลาในการเดินทางนะครับจากเมืองดูไบกลับมาที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็กักตัวอยู่นะครับ เพราะว่ามาถึงเร็วไป 10 กว่าชั่วโมงนะครับถ้าเกิดมาถึงช้ากว่านี้ก็จะไม่ต้องกักแล้วนะครับพอดีว่า ไม่ได้เปลี่ยนตั๋วแล้วก็อาจจะเป็นเพราะยุ่งๆอยู่นะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการกักตัว แล้วก็นโยบายในเรื่องของการเข้าประเทศหลังจากวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับ ก็เลยกักตัวครับโดนกักตัว 7 วันด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็กักตัวอยู่ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ช่องทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ชมแล้วนะครับ 1.3 ล้านครั้งนะครับ ซึ่งก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ประมาณวันละ 50,000 ถึง 100,000 คนนะฮะ ก็ดีใจมากนะครับที่ช่องทางนี้จากที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าวันแรกเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยมีไม่ถึง 1,000 คนนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเรามาถึงในจุดที่ว่าเราน่าจะไปถึง 2 ล้านได้ในระยะเวลาใกล้ๆนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้แชร์ให้กับคนไทยด้วยให้กับประชาชนประชาคมชาวโลกได้เห็นด้วยว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรม มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ก็จากนี้ไปนะครับผมคงจะ หาข้อมูลเนื้อหาใหม่ๆมาลงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเนื้อหาที่บางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นที่ผมรบกวนให้ทางทีมงานที่ดูไบเนี่ยช่วยส่งมาให้นะครับ อย่างที่ลงไปเมื่อคืนนะครับ ที่เป็นการแสดงดนตรีสดนะครับของดร. A กับทีม Smile Band น้องๆ Youth Ambassadors ของเรานะครับ ซึ่งลงไปไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็มีคนมาดูหลายพันคนนะครับ ตอนนี้น่าจะครึ่งหมื่นละนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามกันนะฮะก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่ทางดูไบเนี่ยส่งมาให้เรานะครับ อีกเนื้อหาหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องน่าสนใจที่สามารถที่จะ หาได้จากเมืองไทยนะครับ อย่างเช่นพูดคุยกับทีมงานที่เตรียมเป็นคนที่เตรียมนะครับให้กับทีมนักแสดงนะครับ อย่างเช่นครูโจ้หรือว่าทีมงานสถาปนิกที่ออกแบบตัวอาคารนะครับ หรือว่าทีมงานผู้ออกแบบตัวนิทรรศการและก็โครงการทั้งหมดของ Thailand Pavilion ที่งาน Expo 2020 ที่ดูไบนะครับ ผมก็พยายามที่จะ <laughs> นัดหมายอยู่นะครับ เพราะว่าทุกท่านก็ยุ่งกันนะครับ แต่ละท่านก็เป็นมืออาชีพระดับประเทศ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถระดับสากลนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการนัดหมายนะครับ แต่ว่าถ้านัดหมายได้แล้วเนี่ยผมก็จะเอาเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมาลงแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ได้เข้าใจแล้วก็ได้ จินตนาการตามนะครับ ถึงความ ยากลำบากนะครับ ถึงความเหนื่อยถึง สิ่งที่ลงไปในเรื่องของทั้งแรงกายแรงใจกว่าจะได้มาซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยกันทั้งหมดนะครับ ก็ท้ายที่สุดนะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณนะครับ จากนี้ไปก็อีกประมาณ 6 วัน <laughs> เหลือ 6 วันนะครับ ที่ต้องถูกกักตัวอยู่ในห้องนี้ไม่ให้ไปไหนเนี่ย ผมก็อยากจะมีเวลามากขึ้นในการได้สะท้อนถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาของผมตั้งแต่ไปดูไบตอนปลายเดือนกันยายนจนถึงปัจจุบันนะครับที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าตอนที่อยู่ในดูไบเองเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ โครงการใกล้นิทรรศการมากเกินไปเนี่ยท่านใกล้ Thailand Pavilion ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมผมอาจจะเห็นภาพเป็นภาพหนึ่งซึ่งมุมไม่กว้างมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้กลับมาแล้วได้ออกห่างแล้วเนี่ยผมอาจจะมองกลับเข้าไปแล้วเห็นมิติใหม่ๆซึ่งตอนที่อยู่ใกล้เกินไปมองไม่เห็นก็ได้นะครับซึ่งจะมีตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะเอามาแชร์เพิ่มเติมด้วยนะครับหวังว่าคงจะติดตามกันนะฮะขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยสนับสนุนนะครับทุกๆคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านนะฮะตอนนี้ เฉลี่ยเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามาวันละประมาณ 1,000 คอมเมนต์เนี่ยผมอ่านทุกอันนะครับแล้วก็พยายามตอบทุกอันด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังใจซึ่งอ่านแล้วผมรู้สึกปลื้มแล้วก็ตื้นตันนะครับหวังว่าถ้ามีโอกาสได้มาทำงานทำหน้าที่ตรงนี้ อีกครั้งเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะเสนอตัวนะครับแล้วก็มาเป็น คนที่บอกเล่า90ให้กับทุกคนได้ยินถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคงจะขออนุญาตกลับไป พักผ่อนนะฮะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ request มาได้เลยนะครับถ้าเกิดผมทำให้ได้จะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ